นายช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ทุกชนิดด้วยเครื่องขัดแบบดูดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% พร้อมด้วยรับงานทำสีพื้นไม้ทาเคลือบโพลียูรีเทนทุกชนิดทุกยี่ห้อรับงานได้ทุกๆจังหวัดติดต่องานโทร 0814403952 โทร 0904094788 โทรไปหาช่างปรีชาคุณจะได้คำตอบทุกเรื่องเลยนะคะช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานทาเคลือบสีโพลียูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห้อรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร 0814403952 โทร 0904094788 สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่ 109/388 หมู่ 1 หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 12110